โห ปะเปอ พอแล้ว นี่แหละเขาเรียกปลูกต้นไม้อยู่ ใกล้
เป็นอันตราย
อันตราย
ต่อต้นไม้อื่น
หลังฝนตกนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูดอกไม้ นี่นะคะ ดอกเล็บมือนาง ปลูกไว้ หนอน มีหนอนหน่อย แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ความเชื่อก็คือปลูกไว้ ถ้าคนไหนที่เขามีอาคมแก่กล้า เขาก็จะสลายนะคะ ถ้าได้ลอดตรงนี้ ก็คือความเชื่อของคนแก่คนเฒ่า แล้วก็เป็นสมุนไพรนะคะ ดอกมันนี่คือเอาไปผัดกับไข่เจียว ทำเป็นไข่เจียว ไข่เจียวดอกเล็บมือนางก็อร่อยนะคะ แต่อย่าเอาเมล็ดมันนะคะ ถ้าตรงไหน เมล็ดมันนี่คือจะแพ้ แพ้แล้วจะวิงเวียน อาเจียน ปลูกไว้หน้าบ้าน ชงเป็นชานะคะ แก้ไข้ตัวร้อนด้วยนะเนี่ย ดอกก็เอาไปตากแห้ง แล้วก็ชงเป็นชา เดี๋ยว ซื้อต้นไม้มาปลูกแล้วนะคะเนี่ย ดูคุณแฟนเขาขยันมากเลย ก็จะทำเครื่องมือไว้ให้เราเก็บให้เป็นที่ อันนี้ จิบขนาดเครื่องมือจิบจิบนะคะเนี่ย ต้นไม้วันนี้ตอนเย็นๆค่อยเอาไปทิ้งกัน บวบเล็ก แตงกวาก็ขึ้นแล้ว มันจะรอดหรือเปล่า แครอทอังกฤษขึ้นแล้ว เดี๋ยวโตขึ้นจะเอาไปปลูก นี่แตงกวานะคะ เพาะแตงกวา ได้ต้นมะปรางมาเมื่อวาน มะปรางกับ มะยมชิด ก็เอามาลงละ ไม่รู้ต้นไหน ต้นมะยมชิด เขาบอกต้องให้โตขึ้นมาถึงจะรู้ เพราะใบมันเหมือนกันมากเลย ต้นละ80 บาท ขอให้รอดเถอะ ปลูกสวนนู้นยังไม่ได้กินเลย ทุเรียนเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะรอดไหม เพราะว่า ข้างบนมีกลวงแล้วมีหนอนกินละ ปลูกยากปลูกเย็น ใบด่างละ ก็ตรงนี้จะทำเป็นผักสวนครัวทั้งหมด ย้ายที่ แปลงนี้ก็จะลงพวก ผักสวนครัว อันนี้ซื้อเมล็ด กำลังเตรียมแปลงซื้อเมล็ดผักบุ้งมาใหม่ละ กับผักชี จะเอามาโรย อันนี้น้องภูเขาชอบมากเลยนะคะเนี่ยผักโขม พ่อแก เอาเมล็ดมาให้ โรยแป๊บเดียวก็ขึ้นหมดแล้วนะ ขึ้นเต็มเลย น้องเขาชอบเอาไปผัด ผัดใส่น้ำมันหอย อร่อยมาก โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ